เกมเริ่มครับ เป็นฝั่งของ เอาตรงกลางยัง เสียไปกันมาอยู่ด้านหน้ามีตัวขยับแล้วครับให้ถึงกรีกอร์แล้ววิ่งแซงมาเรลกรีกอร์ยกมาลูนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสุดๆครับกรีกอร์ โอ้เร็วจีนะครับประจวบขึ้นนำ 1-0 แล้วกรีกอร์ขวาเห็นแล้วครับเอาละครับโอกาสของพีทีประจวบนานๆได้สวนมาทีนะครับศิวกรเตียนกุลเข้าซ้ายแล้วมีตัวอ้อมหลังให้แล้วอ้อมเองด้วยครับกรีกอร์เปิดยัดมาแล้วลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห ร้ายจริงๆครับกรีกอร์ครับโอ้ให้แล้วอ้อมเองครับ ลูก้าอาดิชครับลงมาได้สดครับกระชากพาขึ้นมาครับลูก้าจี้ก็ใส่แล้วไปสุดเส้นนะครับลูก้าหักมาตรงนี้เอาแล้วดูจะยิงจ่อๆไม่ได้ติดเซฟอีกเอาแล้วดูซ้ายทีนึงครับบอลติดบล็อกอีกจ่อๆที่เอาจนได้ครับบียูโอ้โหเรื่อง 3-4 หนนะครับไล่มา 1-2 อาดิชเงยหน้ามองแล้วหักมาช่องนี้เอาครับธิติพันธ์เข้าขวาแปรเลือกเสาไกลครับโอ้โหแล้วตัวซ้ำได้ยิงเป็น 2-2 ครับโอ้โห พอมีอาดิชลงมานี่คนละเรื่องเลยนะครับเกมบุกบียูเนี่ยธิติพันธ์ม้วนกลับมาเปิดติดเอ้าแล้วบอลกระเด้งกระดอนมาโอ้โหรวบตรงนี้จุดโทษครับโอ้โหถึงช้ากว่าครับ ว่าวรวุฒิ วิ่งเข้ามายิงไม่เหลือครับ3-2ครับนาที 76 นะครับคนเดียวแล้วครับลูก้าอาดิช ลากจี้เข้ามาครับสับหลอกสับแล้วให้แล้วดู ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ธิติพันธ์พ่วงจันทร์เติมมายิงเป็น 4-2 นะครับ
ทรูแบงค็อกก็จบเป็นอันดับที่ 2 ของซีซั่นนี้นะครับ เก็บได้ 69 คะแนนนะครับ